กฎข้อที่ หกสิบสี่ รู้ว่าเมื่อไรควรเฉย เมื่อไรควรลงมือ ฉันไม่รู้ว่ากฎข้อนี้ยากเกินไปสำหรับคนหนุ่มสาวไฟแรงในยุคนี้หรือเปล่า แต่สำหรับฉันแล้ว ฉันว่ายากเอาการอยู่เหมือนกัน เพราะเวลาที่ใครมีปัญหาอะไร ไม่ว่าจะเรื่องไหน ฉันเป็นต้องพรวดพราดเข้าไปทำอะไรสักอย่างทันที แต่ส่วนใหญ่ในชีวิตจริง คนที่บ้านเขาอยากให้ฉันทำแค่นั่งลง แล้วรับฟังปัญหาของเขาเท่านั้นเอง แล้วที่เล่าให้ฟังนั้น ก็ไม่ได้หวังให้ฉันทำตัวเป็นหญิงกล้าแกร่ง ออกไปช่วยชีวิตใครจากเหล่าร้าย กางแผงอกปกป้อง หรือลุยโลกคุ้มกันมวลมนุษยชาติ แบบวีรสตรี Wonder Woman Show สิ่งที่คนใกล้ตัวอยากได้จากฉันจริงๆก็คือ หูที่รับฟังด้วยความรู้สึกเห็นอกเห็นใจ ไหล่ที่คอยซับน้ำตา พร้อมท่าทีตอบสนองว่าเข้าใจในความทุกข์ การให้คำปรึกษาหารือ สายตาที่ตั้งใจจับจ้องรับฟังอย่างเต็มพิกัด แล้วก็เปิดสมองในส่วนที่แก้ปัญหาเพื่อช่วยขบคิด ส่วนปัญหาของตัวเองน่ะเหรอ ปิดประตูใส่กลอนรอไปก่อนค่ะ แต่สำหรับตัวฉันแล้ว ในยามที่ต้องเผชิญกับปัญหา ฉันไม่ได้อยากฟังเสียงใครมาพูดแสดงความเห็นอกเห็นใจ หรือปลุกใจให้สู้ ไม่อยากได้พื้นที่ใจไว้แบ่งปันความทุกข์ ฉันต้องการแค่วิธีแก้ปัญหา การเสนอตัวเข้าช่วย มือไม้ที่เพิ่มขึ้น หรือบางปัญหาก็ขอเป็นเชือกเส้นใหญ่มัดยาวๆ กับไขควงสักอันก็พอ เพราะปัญหาของฉันส่วนใหญ่ไม่พ้นเรื่องการซ่อมแซมข้าวของเครื่องใช้ที่แตกหักเสียหาย ซึ่งมันต้องการการแก้อย่างเป็นรูปธรรม และวิธีแก้ก็สุดโต่งไปอีกแบบ จะให้มานั่งรับฟังเฉยๆคงไม่ได้ การรู้ว่าเมื่อไรควรนั่งรับฟังปัญหาเฉยๆ แล้วเมื่อไรควรลงมือแก้ ถือเป็นสุดยอดวิทยายุทธที่ต้องฝึกเอาไว้ให้เก่งเลยนะคะ ทุกวันนี้เวลามีใครมาบ่นปัญหาอะไรให้ฉันฟัง ฉันก็ใช้วิธีนั่งฟังเฉยๆไปสักพักก่อน แต่ถ้าเขาเริ่มบ่นมากขึ้นเหมือนน้ำทะลักเขื่อน ฉันก็จะบอกเขาว่า ฉันเข้าใจแล้วว่าปัญหาของคุณต้องใช้อะไรแก้ เสร็จแล้วก็วิ่งตื้อไปคว้ากล่องเครื่องมือช่างมายื่นให้เลย เชื่อหรือยังคะว่าปัญหาของฉันไม่หนีเรื่องอะไรทำนองนี้ แต่ก็อย่างที่ทราบค่ะ ปัญหาในโลกนี้มีทั้งที่แก้ได้และแก้ไม่ได้ โดยเหตุนี้คนใกล้ตัวเขาจึงมาระบายให้คุณฟัง เพราะอยากให้คุณเข้ามาร่วมทุกข์ร่วมสุข ร่วมโศกเศร้าเห็นอกเห็นใจ ตกตะลึงเพลิดเพลิน มีอารมณ์ร่วม ให้ความเมตตาให้คำปรึกษาด้วยความสงสาร หรือกุมมือให้กำลังใจ การรู้ว่าเมื่อไรควรยื่นถ้วยชา หยิบยื่นความเห็นอกเห็นใจ รีบกล่องเครื่องมือช่างและขดเชือกส่งให้ เป็นทักษะที่จำเป็นต้องฝึกฝนเรียนรู้ นักเล่นกฎที่เก่งๆจะรู้จังหวะ และกาลเทศะในเรื่องนี้เป็นอย่างดีค่ะ แต่ทุกวันนี้ฉันก็ยังทำผิดจังหวะอยู่บ่อยๆค่ะ การรู้ว่าเมื่อไรควรต้องยื่นถ้วยชา หยิบยื่นความเห็นอกเห็นใจ หรือหยิบกล่องเครื่องมือช่าง และขดเชือกส่งให้ เป็นทักษะที่จำเป็นต้องฝึกฝนเรียนรู้